Energy มาแล้วนะฮะ
ง่ายไปหรือเปล่า
มาเร็วด้วยชายหรือหญิงหรือเป็นชายชายก็จะกลายเป็นคู่รักกันโอ้เก็บผักก่อนครับขี่ไปประมาณแปดร้อยกว่าโล
แม่งไม่จบ
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับอยู่กับผมแทนธรรมชาติอีกเช่นเคยกับการทดสอบรถมันๆรถลุยๆในสไตล์ adventure เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราอยู่กับโมเดลที่เปิดตัวไปแล้วเมื่อต้นปีในงานมอเตอร์โชว์นั่นเองและต้องบอกว่านี่คือรถที่มีการปรับเปลี่ยนพัฒนาขึ้นมาสู่ตัวในเวอร์ชั่นใหม่นะครับสำหรับ Himalayan สี่ห้าศูนย์นะครับยังคงซึ่งความลุยความสนุกและก็เรียบง่ายนะครับแต่วันนี้นะครับเรามาดูกันว่าอะไรบ้างครับที่มีการอัปเกรดขึ้นมาแทบจะเรียกว่าใหม่เกือบทั้งหมดทั้งคันนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเขาเคลมว่าสามารถลุยได้มากยิ่งขึ้นวันนี้เดี๋ยวเรารู้จักแน่นอนครับสำหรับ Himalayan สี่ห้าศูนย์ คันนี้เอาละครับเรามาสรุปของ Himalayan สี่ห้าศูนย์ คันนี้กันดีกว่านะฮะแล้วก็เมื่อวานทดสอบไปแล้วไม่ว่าจะเป็น on road off road นะฮะต้องบอกเลยว่าเอาอยู่หมดทุกสถานการณ์ว่าลุยผ่านพ้นวันคืนที่โหดร้ายไปได้นะเพราะกลับมาเมื่อวานก็ประมาณสองทุ่มหลังจากขับขี่กันเสร็จ feeling นะครับผมเอาเป็นเจาะจุดเด่นดีกว่าว่ามีจุดไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับเรื่องกันที่เครื่องยนต์เครื่องยนต์เชอร์ป้าสี่ห้าศูนย์เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์สูบเดี่ยวนะครับ ดี โอ เอช ซี นะครับสี่วาล์วให้กำลังแรงม้าแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่สิบแรงม้าที่ แปดพัน รอบแล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่สี่สิบนิวตันเมตรต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีเอกลักษณ์ในเรื่องของแรงบิดแรง torque เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกตั้งแต่เริ่มจะมีความแตกต่างนะครับกับการขับขี่ที่ผมเคยขับขี่ในตัว Guerrilla สี่ห้าศูนย์ อยู่นิดหน่อยนั่นเองซึ่งอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนในช่วงของสเตอร์นั่นเองนะฮะเพราะว่าอันนี้อาจจะทำให้มันเหมาะกับการทั้งเดินทางด้วยแล้วก็นำมาขับขี่ลุยๆแบบ Enduro แบบ Adventure ด้วยนะฮะไปลุยกัน พร้อมจะลุยหรือยัง พร้อมจะลุยหรือยังจ้า โอเคทีนี้ลอง off road โหดๆไปหน่อยนึงต้องบอกว่าช่วงล่างเขาเจ๋งจริงเพราะว่าหัวกลับด้านหน้าด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวเป็นทางดันเนินพับไปแล้วก็พับมาซึ่งต้องบอกเลยว่ามีหินอุปสรรคเยอะมากรถเนี่ยช่วงล่างเนี่ย firm ขึ้นเยอะมากนะฮะจากตัวเก่าที่ผมเคยสัมผัสในตัวรูปแบบของโช้ค telescopic ธรรมดาแล้วก็เก็บรายละเอียดในการผ่านอุปสรรคต่างๆเนี่ยได้ดีเลยนะฮะที่ผมมองว่าอาจจะติดนิดเดียวข้อสังเกตก็คืออาจจะเป็นในส่วนของกระจกข้างเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะพอยืนแล้วมันติดในส่วนของตัวแขนเราไปชนกันพอดีถ้าสมมติเอาไปขี่ลุยสนุกๆจริงๆแล้วเปลี่ยนกระจกข้างให้มันเหมาะกว่านี้เนี่ยผมว่าสนุกแน่นอนนะครับส่วนตัวยางวันนี้ก็อาจจะยังเป็นยางกึ่งมันอาจจะทำให้มีอาการบ้างเล็กน้อยในการที่ว่าลื่นไถลเพราะว่าวันนี้มันก็มีฝนตกแล้วก็ดินก็จะเป็นแบบโคลนๆหน่อยๆที่เหลือก็พละกำลังนะฮะก็เหลือเฟือ สบายๆ ไปกันต่อเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจต่อ รถคันนี้นะครับก็เป็น Adventure Bike นะครับขนาดที่ต้องบอกว่าแหมมันจะบอกมันก็ต้องไปสู้กับ weight ระดับกลางนะฮะแต่จริงๆแล้วมันก็คือรถเนี่ยไซส์แบบ Enduro เลยนะผมว่านะมันก็เป็นแรลลี่แหละเอาจริงๆแล้ว แต่ว่าก็มีความเฉพาะตัวสูงสำหรับ Himalayan คันนี้นะแล้วก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ on-road สิ่งที่ผมทำได้ในเรื่องของความเร็วนะครับที่ใช้ในทริปนี้ต้องบอกว่า top speed เนี่ยทำไม่ได้หรอกเพราะว่าเราก็ต้องขี่ตาม marshal นะฮะต้องบอกว่า top speed ที่ทำได้เนี่ยอยู่ราวๆที่พี่เขาทำกันเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยแล้วแต่คนนะเรื่องของสรีระรูปร่างแล้วก็เรื่องของการแต่งกายด้วยนะครับน้ำหนักต่างๆ แล้วก็ในส่วนของการนำไปใช้ในรูปแบบของทาง trail นะครับขับขี่ผจญภัยในเส้นทาง adventure ต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าแรงบิดมันมีแรงบิดแรง torque เนี่ยที่ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้การผ่านอุปสรรคต่างๆเนี่ยทำได้เป็นอย่างดีกำลังเล่นได้อย่างสนุกสนานในการขับขี่ในรูปแบบของคนที่มี skill ประมาณนึงก็จะสนุกกับรถคันนี้ได้แบบสบายๆเลยนะครับรวมไปถึงนะครับในส่วนของตัว torque เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามาเร็วมากๆนะครับมาตั้งแต่รอบประมาณ สามพัน รอบนั่นเองนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าการขับขี่ผ่านอุปสรรคต่างๆเนี่ยทำได้อย่างเรียบเนียนมากๆ แล้วก็เก็บรายละเอียดในเรื่องของความ smooth ทำงานร่วมกับคันเร่งนะครับ ride by wire นะครับทำให้รถคันนี้สามารถตอบสนองการขับขี่ได้ค่อนข้างราบรื่นเลยทีเดียวนะฮะสำหรับการขับขี่ในแนว adventure นั่นเอง อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับที่มีการอัปเกรดให้ Himalayan คันนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นในส่วนของตัวระบบช่วงล่างนะครับต้องบอกว่าด้านหน้าเนี่ยอัปเกรดมาเป็น upside down เรียบร้อยแล้วนะครับจากแบรนด์ดังเลยนะครับอย่างโชว่านะครับในส่วนของโช้คหลังครับเป็นโช้คเดี่ยวนะครับ ring type นะครับทำงานควบคู่กับตัว swing arm ซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โหเก็บรายละเอียดการขับขี่เนี่ยโอ้โหเนียนกริบนะครับไม่ว่าจะเป็น on-road หรือ off road ที่ได้สัมผัสเนี่ยออกไปสิ่งที่ผมสัมผัสอันดับแรกในรูปแบบของการขับขี่ on-road กับลูกระนาดหลุมบ่อที่จังหวัดโคราชแห่งนี้นะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหเก็บเกลี้ยงครับรูดผ่านอุปสรรคต่างๆได้แบบเนียนกริบนะฮะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการนำไปหวดนะครับเข้าโค้งต่างๆเนี่ยโช้คเนี่ยมันถูก set up มาจากโรงงานเนี่ยตัวผมเองน้ำหนักประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบเนี่ยก็ต้องบอกว่าเก็บได้เนียนมากไม่มีอาการโยนหรือ bump ภายในโค้งนะครับต้องบอกเลยว่าอันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นอีกจุดเด่นหนึ่งเลยที่ผมบอกเลยว่าเป็นการอัปเกรดที่สำคัญมากๆของตัว Himalayan นะฮะแล้วก็ในส่วนของการปรับโหมดเลี้ยวเข้าไปในทาง trail นะครับเปิดไปเจอศึกยากๆกับงานดันเนินก้อนหินลอยๆต้องบอกเลยว่าโคราชเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วกับหินใหญ่นะฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้เปิดไปปุ๊บต้องใช้ช่วงล่างผ่านอุปสรรคต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยเก็บได้ทุกรายละเอียดบางจังหวะต้องมีการดันนะครับกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับการยุบและคืนตัว rebound เนี่ยต้องบอกเลยว่าทำได้เนียนแล้วก็หนึบเอามากๆเลยนะครับ เรามาทดสอบ balance รถนะฮะ เอาละฮะนี่คือเนินที่สองที่เราดันกันสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าโหเส้นทางใช้ได้เลยนะฮะอาจารย์เข็มจัดไว้ให้คือต้องพิสูจน์นะครับเพราะว่าด้วยเครื่องยนต์เชอร์ป้าสี่ห้าศูนย์นะครับวันนี้ก็พละกำลังเหลือเฟือแรงบิดมี torque มีนะครับมาเร็วด้วยมาตั้งแต่ตั้ง สามพัน รอบช่วงล่างเนี่ยต้องบอกเลยว่าวันนี้ถือว่างานระดับ Enduro นะเส้นทางนี่ระดับแบบต้องเรียกว่าไม่ใช่ Adventure เป็น Enduro ได้เลยเพราะว่าลูดกันขึ้นมานี่หินทั้งนั้นแล้วก็เป็นพื้นที่ชันนะฮะถ้ากำลังเครื่องยนต์ไม่ดีนะฮะระบบช่วงล่างไม่ได้เนี่ยบอกเลยว่ามาไม่ถึงแน่นอนวันนี้สนุกมากเดี๋ยวเราไปกันต่อใกล้จบทริปแล้วนะฮะวันนี้ก็อาจจะเป็นไฮไลท์ช่วงท้ายๆแล้วพี่ๆก็สนุกกับเส้นทางกันนะฮะสำหรับเราสื่อมวลชนนะฮะก็เดี๋ยวไปกันต่อไปลุย โอ้บรรยากาศได้มาก
นี่ ตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่ผาคู่รักครับ นี่
นี่
วิวนี
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ผาคู่รักนะครับนี
้ นี่แล้วเราก็มากับ GoPro สิบสามด้วยว้าว
่ เรามากับ GoPro สิบนะครับอุ้ย
นี่นี่นี่เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนี่เอ้ยจะมากิ่งกูทำไม
นี่นี่นี่ นี่ <laughs>
อันนี้ถ่ายด้วย GoPro Hero ใหม่นะครับแล้วก็นี่ GoPro สิบสามเว้ยอะไรใช้กล้องสองตัว
ผมถ่ายด้วย GoPro Hero เก่านะครับตอนนี้
อ่ะสามกล้องเลยอ่ะ
อันนี้
มาเร็วมาเร็ว ภาพเดียวคนละบาท
อันนี้เป็นผาที่ชื่อว่าผาคู่รักนะครับ เป็นไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงหรือเป็นชายชายก็จะกลายเป็นคู่รักกันทันที
คู่รักหมดครับ
จี คิวพัท มันจะขึ้นไปปุ๊บมันจะเป็นโมเมนต์ทันที
เชิญครับ แม่งไม่จบ
นี่คือชะตากรรมของเหล่านักทดสอบพิเศษ ที่ต้องเผชิญกับเส้นทางอันตรายในดินแดนห่างไกลโซโหนิรันโท ต้องบอกเลยนะครับ งานนี้ ไม่ง่ายแน่นอนที่พวกเขาจะพิชิตเส้นทางได้
แล้วบอกว่าหมดแล้ว
ง่ายไปหรือเปล่า
ผมก็คิดว่ามันเป็นเช่นนั้นแต่สถานการณ์ไม่เป็นอย่างที่คิด งานนี้ ใครจะอยู่ใครจะไป
ไม่ใช่ฉันแน่นอน
ชมตอนต่อไป วันนี้ฉันเดินเข้าป่าฉันเจอนกไม่เจอเลยเจอแต่ใบกะเพรา <laughs>